ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เหมือนเซอร์อเล็กคลาร์กคนพ่อมองเจอร์เก้นคล็อปอาจจะคุมหงส์แดงต่อ ลีคลาร์กนะครับอดีตกัปตันทีมนิวคาสเซิลที่เป็นพ่อแท้ๆของบ๊อบบี้คลาร์กดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเชื่อว่าบางทีการมาของไมเคิลเอเวิร์ดอาจจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนใจอยู่คุมทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปเหมือนสมัยที่ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตัดสินใจทำในอดีตก็เป็นไปได้ เจอร์เก้นคล็อปประกาศก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วโดยมีไมเคิลเอเวิร์ดเข้ามา อาจจะเป็นหนทางในการพยายามโน้มน้าวให้เจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนใจเกี่ยวกับการจากไปก็เป็นไปได้ คลาร์กแสดงความคิดเห็นกับวิลเลียมฮิล เขาไมเคิลเอเวิร์ดมีส่วนสำคัญในการนำนักเตะอย่างอลิซงเบเกอร์เวอร์กิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ดซาลาห์มายังลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาและเขาก็พูดถึงในทางยกย่องอย่างมาก ดูเหมือนว่าเขาเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นคนประเภทที่ยึดมั่นในคำพูดของเขาแต่ใครจะรู้แม้แต่ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เคยเปลี่ยนใจที่จะลาวงการใช่ไหมจากนั้นเขาก็กลับไปเริ่มต้นสร้างทีมของเขาใหม่ให้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่วนกรณีของเจอร์เก้นคล็อปอาจจะเหมือนกับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วกลับมาทำทีมลิเวอร์พูลเหมือนเดิม ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแหละครับขอให้ไมเคิลเวิร์ดโน้มน้าวจิตใจบอสให้ได้แล้วกันนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ถ้าหากไม่ได้จริงๆนะครับก็ยอมรับในการตัดสินใจของบอสนะฮะ แต่นายใหม่ล่ะบิ๊กแซมประทับใจ JK ที่ให้โอกาสดาวรุ่งลงสนาม แซมอาร์ไรนะครับอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังรู้สึกประทับใจแนวทางการทำทีมและการให้โอกาสดาวรุ่งของเจเก้นคล็อปแต่ก็แอบตั้งคำถามแทนลิเวอร์พูลว่าหากพ้นยุคเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันไปแล้วนโยบายการปั้นเด็กขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงจะยังต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า เจอร์เก้นคล็อปเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ให้โอกาสกับแข้งดาวรุ่งได้พิสูจน์ฝีเท้าทำให้ผลผลิตจากทีมเยาวชนของหงส์แดงหลายรายได้แจ้งเกิดในช่วงที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปที่ออกจากลิเวอร์พูลไปแล้วเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแซมอาร์ลไดซ์แสดงความคิดเห็นกับวิลเลียมฮิลโค้ชคนใหม่จะอายุน้อยกว่ามีประสบการณ์น้อยกว่าและเขาจะมีความกล้าเช่นเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปในการให้โอกาสกับนักเตะดาวรุ่งหรือไม่นั่นต้องรอดูกันต่อไป เมื่อเขาดูพวกเขาฝึกซ้อมเขาอาจจะคิดว่าพวกเขาดีพอนะแต่มันต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เขาอาจจะไม่ให้โอกาสกับเด็กๆภายในทีมชุดใหญ่ก็ได้เจอร์เก้นคล็อปมีความมั่นใจที่ใช้ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ และมันก็เริ่มที่จะดูเหมือนยุค Class of ปี 92 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบ้างแล้ว เพราะมีพวกเขาดาวรุ่งหลายคนเลยทีเดียวภายในทีมชุดใหญ่ณตอนนี้ ตำนานไอริชชมเคลเลเฮอร์พิสูจน์ตัวเองว่าทดแทนพ่อหมีได้ เรย์ฮาวตันนะครับตำนานทีมชาติไอร์แลนด์ของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเควินเคลเลเฮอร์ได้พิสูจน์ตัวเองให้กับทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถในการก้าวขึ้นมาเฝ้าเสาทดแทนยามที่อลิชอนเบเกอร์ไม่พร้อมลงสนามได้อย่างไม่มีที่ติ และยังแสดงเห็นว่าได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย เคลเลเฮอร์พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งนะครับว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่ลิเวอร์พูลต้องการมีอยู่ภายในทีม หลังช่วงต้นฤดูกาลก็เคยถูกตั้งคำถามจากแฟนๆเรื่องฝีไม้ลายมือ ในการแข่งขัน 2-3 นัดล่าสุดของเขาความสงสัยใดๆที่ผู้คนอาจจะมีเกี่ยวกับเควินเคลเลเฮอร์ได้หายไปแล้วเขาเซฟได้อย่างไม่น่าเชื่อบางเซฟก็เซฟได้อย่างเหลือเชื่อ หนึ่งในนั้นคือการทำได้ในรอบชิงชนะเลิศคาโรคัพข้อสงสัยทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการสั่งการในกรอบเขตโทษและการหยุดลูกยิงสิ่งเหล่านี้หายไปหมดแล้วหากอาริชอนเบเกอร์ไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแฟนหงแดงก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเคลเลเฮอร์ทุกคนพอใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นเฮาสตันแสดงความคิดเห็นผลงานในช่วงหลังของเขามั่นใจมากหากทีมไม่แน่ใจเกี่ยวกับผู้รักษาประตูคุณจะเห็นพวกเขาถอยลงไปต่ำเพื่อปกป้องเขาและอยู่ใกล้ผู้รักษาประตูแต่ถ้าคุณดูเกมลิเวอร์พูลล่าสุดแผงแบ็กโฟร์ต่างอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของพวกเขา พวกเขาจะยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่อลิชอนเบเกอร์ลงมานั่นแสดงให้คุณเห็นว่าคนภายในทีมนั้นมีความมั่นใจในตัวเคลเลเฮอร์อย่างชัดเจน เราสาธารณรัฐไอร์แลนด์มีผู้รักษาประตูที่ดีมากมายมาโดยตลอดนั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราไม่ว่าจะเป็นเควินเคลเลเฮอร์หรือเกวินบาซานูมีเห็นแล้วมีความสุขหลาย สื่อมวลชนต่างประเทศยกย่องคอนเนอร์ บราดลีย์ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลว่ายอดเยี่ยมหลังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในเกมที่ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือปะทะกับโรมาเนียซึ่งเสมอกันไป1-1 บราดลีย์ในวัย 20 ปีถูกวางในตำแหน่งใหม่ที่ทำให้เขาสามารถสร้างผลงานได้ทั้งเกมรุกและเกมรับโดยเขาแย่งบอลกลับขึ้นมาได้ตั้งแต่ต้นเกมจนนำไปสู่การได้ประตูแรกในนาทีที่ 7 ซึ่งฟอร์มการเล่นของเขายอดเยี่ยมจนได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้โดยทางด้านของ Belfast Lights เป็นผู้ให้คะแนนบรัดลีย์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมในเกมนี้โดยได้คะแนนไปถึง 9 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 จากฟอร์มการเล่นที่รับการยอดเยี่ยมเรื่องความขยันขันแข็งและเป็นตัวเด่นของสนามสำหรับทีมกองหลังทัพสีเขียวทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนอกจากนี้เบลฟาสต์เทเลกราฟยังยกย่องฟอร์มการเล่นของเขาว่าว้าววิเศษประทับใจทั้งทัศนคติและความสามารถของดาวเตะลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสองสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของสโมสรเคยยกย่องเอาไว้ก่อนหน้านี้ แบรดลีย์เพิ่งพูดถึงเจอร์เก้นคล็อปขณะรับใช้ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกับ BBC Sport ว่าเขายอดเยี่ยมกับผมมากคอยช่วยเหลือผมเสมอเมื่อผมต้องการเจอร์เก้นคล็อปช่วยเหลือผมเยอะมากและมอบโอกาสการลงสนามครั้งแรกให้กับผมผมซาบซึ้งใจเจอร์เก้นคล็อปมากครับมันคงดีเยี่ยมมากถ้าหากเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ยังมีงานหนักอีกมากมายที่จะคว้าแชมป์และยังเหลืออีกหลายนัดหวังว่าในช่วงปลายฤดูกาลกับลิเวอร์พูลผมจะมีเหรียญรางวัลอีกสัก 2-3 เหรียญซึ่งมันจะยอดเยี่ยมและเป็นการสั่งลาเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมอย่างสมบูรณ์แบบคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วจากการได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องและดูว่าเขากำลังโชว์ฟอร์มให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนอย่างที่แฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชมเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้เห็นเขาที่รับคำชื่นชมหลังจากเขาทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลและน่าตื่นเต้นที่จะเห็นว่าดาวรุ่งในวัย 20 ปีคนนี้จะเก่งกาจแค่ไหนเขาแสดงความสามารถทั้งเกมรุกและเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพบกับทีมชาติโรมาเนียพร้อมกับสัญญาณเพิ่มเติมถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเขาขณะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเตรียมพร้อมที่จะกลับมาลงสนามเจอร์เก้นคล็อปอาจพิจารณาใช้งานทั้งสองคนร่วมกันในบางเกมโดยวางรองกัปตันทีมเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งกองกลางซึ่งแน่นอนว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาคงไม่จำเป็นจะต้องมองหาแบ็คขวาคนใหม่เป็นการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะคอนเนอร์แบรดลีย์นั้นสุดยอดจริงๆ ลิเวอร์พูลกำลังชั่งใจการคว้าตัวเปโดเนโตมาเสริมทัพดีไหมเนื่องจากประวัติอาการบาดเจ็บของเขา มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวเปโดเนโตในช่วงตลาดการขายนักเตะแต่ประวัติอาการบาดเจ็บของนักเตะนั้นมากพอที่จะทำให้ดีลนี้ล่มลงไป สื่อหลายสำนักรวมถึง The Standard Charter รายงานมาว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจเปโดเนโตปีกชาวโปรตุเกสฟอร์มการเล่นร้อนแรงของเขากับวูล์ฟแฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ที่ยอดเยี่ยมมากและถือเป็นหนึ่งในนักเตะปีกดาวรุ่งที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกมานานแล้ว ไม่แปลกใจนะครับที่ลิเวอร์พูลจะเล็งคว้าตัวเปโดเนโตเพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องหาตัวแทนโมเมนต์ซาลาห์ในอนาคตและเนโตก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่เหมาะสมเนโตมีแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปแล้ว9แอสซิสต์ซึ่งเท่ากับซาลาห์ไม่มีนักเตะคนไหนที่ทำได้มากกว่า10แอสซิสต์เพื่อมองเห็นภาพและไม่มีใครทำแอสซิสต์เฉลี่ยต่อ90 นาทีได้มากกว่าดาวเตะในวัย 24 ปีจากวูล์ฟแฮมป์ตันคนนี้ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัยแต่มีคำถามใหญ่ๆกองโตกับการที่จะคว้าตัวเขามาสู่ทีมนั่นก็คืออาการบาดเจ็บที่มีประวัติที่เลวร้ายจนทำให้การย้ายทีมไม่อาจสามารถเกิดขึ้นได้จริง ประวัติอาการบาดเจ็บของเปโดเนโต2ฤดูกาลแรกของเปโดเนโตกับวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นยอดเยี่ยมมากโดยเขายิงได้3ประตูกับ3แอสซิสต์ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ตอนที่เขาอายุ 19 ปี แต่หลังจากนั้นก็ยังทำได้อีก 5 ลูกกับอีก 6 แอสซิสต์ในฤดูกาลถัดมาปี 2020 ถึง 2021 และกลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง เขาเคยได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆในช่วงเวลาที่อยู่กับสโมสรช่วงแรกโดยพลาดการลงสนามไปถึง 6 เกมในช่วงต้นปี 2019 ถึง 2020 และอีกประมาณ 4 เกมหลังจากกลับมาแข่งขันกันในช่วงซัมเมอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกเลื่อนการแข่งขันโดยรวมแล้วอาการบาดเจ็บช่วงแรกๆไม่ได้น่าเป็นห่วง แต่โชคร้ายเปโดรเนโตประสบปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงในเดือนเมษายนปี 2021 ทำให้เขาต้องพักรักษาตัวเกือบปีแล้วกลับมาลงสนามอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 อาการบาดเจ็บนี้แหละส่งผลกระทบทำให้เขาลงเล่นไปเพียงแค่ 13 เกมในฤดูกาล 2021-2022 โดยเป็นตัวจริงแค่ 5 นัดเท่านั้น และโชคร้ายซ้ำเติมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเปโดเนโตพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอีกถึง 4 เดือนส่งผลให้เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่ 18 เกมและลงเล่นไม่ถึง 1,000 นาทีรวมแล้วตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงเล่นเป็นตัวจริง 18 เกมยังไม่รวมอาการบาดเจ็บล่าสุดในฤดูกาลนี้เขาได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงในเดือนตุลาคมนั่นทำให้เขาต้องพักไปจนถึงวันบ็อกซิ่งเดย์พลาดการลงสนามไปถึง 9 เกมหลังจากนั้นเขาพยายามฟื้นฟูสภาพร่างกายแต่ก็กลับมาได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงอีกครั้งในเดือนนี้ ซึ่งน่าเป็นห่วงก็คืออาการบาดเจ็บล่าสุดที่เป็นแฮมสตริงข้างเดียวกันกับที่เคยบาดเจ็บมาก่อนนั่นก็คือข้างเดิมนะฮะ ดังนั้นแล้วนะครับการซื้อตัวเปโดเนโตมาเสริมทัพนั่นก็ฉุดคิดนะครับว่าประวัติอาการบาดเจ็บของนักเตะคนนี้อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมองข้ามในดีลนี้ไปนะฮะ โกเมสชี้เจอดวลซัมบ้าเข้มข้นเกินแค่แมตช์กระชับมิตร โจโกเมสนะครับกองหลังสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลบอกว่าเกมระหว่างทีมชาติอังกฤษกับบราซิลนั้นไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นแค่เกมกระชับมิตรธรรมดาเลยเพราะทั้งสองทีมต่างมุ่งมั่นที่จะเอาชนะกันให้ได้ โกเมสอยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดพ่ายต่อบราซิลเป็น 1-0 ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาจำนวนการฟาวล์ที่พวกเขาทำผมแน่ใจว่ามันสูงกว่าระดับปกตินะโจโกเมสกล่าวมันแสดงเห็นว่าทั้งสองทีมต้องการชนะมากแค่ไหนมันไม่ได้เป็นแค่เกมกระชับมิตรเลยมันเป็นช่วงเวลาสำคัญของทีมนำไปสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ในศึกยูโร 2024 นั่นคือแนวทางที่แกเร็ธ เซาเกตต้องการให้พวกเราเข้าสู่เกมมันเป็นโปรแกรมที่สำคัญในการเจอกับทีมระดับท็อปดังนั้นมันเยี่ยมเลยที่ได้ออกไปอยู่ตรงนั้นมันน่าผิดหวังที่พวกเราไม่ชนะแต่ทีมก็เล่นกันได้ดีมากแล้วเราเข้าคอมวันได้เยอะเลยแต่พวกเขาบราซิลก็แสดงให้ถึงคุณภาพเมื่อพวกเราได้โอกาสพวกเขามีคุณภาพที่ดีในแนวรุกพวกเขาเก่งจริงๆทั้งในและรอบๆกรอบและด้วยการผสมผสานเหล่านี้พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเฉียบคมมากแค่ไหน พวกเขาจบโอกาสที่ชนะเกมนี้ และนั่นคือส่วนต่างที่ดี พวกเขาทำได้ดี แต่เราก็มีหลายสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในแง่บวกเช่นกัน เราเก็บบอลได้ดีและครอบครองบอลได้ดี มันมีอีกเกมที่เป็นเกมสำคัญในวันอังคาร ที่จะพบกับทีมชาติเบลเยียม เราต้องการที่จะได้รับแรงผลักดันอีกครั้งหนึ่ง เจิดเผยสเวนนะครับคือคนสำคัญกระตุ้นทีมจนพลิกเฮ สตีเวน เจอราร์ดเปิดเผยว่าสเวนโกรันอิริสันมีส่วนสำคัญอย่างมากในการกระตุ้นทีมให้พลิกกลับมาเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยแท็กติกที่ยอดเยี่ยม เกมระหว่างตำนานลิเวอร์พูลกับตำนานอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจบลงด้วยชัยชนะของฝั่งหงแดง 4-2 โดยเกมนี้เป็นทีมดังจากฮอลแลนด์ที่ออกนำไปก่อน 2 ประตูในครึ่งแรก แต่ทว่าครึ่งหลังฝั่งเจ้าถิ่นมาโร 4 ประตูรวดแซงเอาชนะอย่างน่าประทับใจ อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าเขาทำการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงพักครึ่ง และทำให้เรามีเกมที่กว้างมากขึ้น เราพยายามจ่ายบอลผ่านเข้ากลาง เขายังยอดเยี่ยมจริงๆ มันยอดเยี่ยมเสมอเมื่อมีคนแบบนี้ พวกเขาสร้างขีดความสามารถในตอนนี้ และพวกเขาก็ช่วยให้เราพลิกเกมกลับมา การที่สเวนอยู่ที่นี่เป็นเรื่องที่พิเศษ ทันทีที่ผมรู้ว่าเขาจะเป็นนายใหญ่ ผมก็แทบรอไม่ไหวที่จะมาลงเล่นให้กับเขาอีกครั้ง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 มีนาคมนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ